นี้บอกเลยว่าหลายๆคนนะคะอยากเข้ามาทำธุรกิจออนไลน์หลายคนก้าวเข้าสู่ธุรกิจออนไลน์แต่เดี๋ยวก่อนฟังทางนี้นะคะคุณเช็คสามสิ่งนี้หรือยังข้อหนึ่งค่ะสิ่งที่คุณคิดว่าคุณขายออนไลน์เนี่ยคุณรู้หรือยังว่าใจคุณอะรักการขายหรือเปล่าว้าวนะคะเช็คใจตัวเองค่ะเช็คใจตัวเองนะคะว่าตัวเองเนี่ยชอบขายออนไลน์จริงหรือเปล่าชอบทำออนไลน์จริงหรือเปล่าแล้วจะรู้ได้ไงคะโค้ชต่ายเพราะว่าวันนี้หลายๆคนก็เข้ามาทำธุรกิจออนไลน์กันเยอะแยะมากมายแล้วหนูจะเช็คใจตัวหนูเองได้อย่างไรนะคะก็อาจจะต้องมีการทดสอบนะคะอาจจะต้องมีการทดสอบมีการลองทำมีการลองลงมือทำดูก่อนว่าเฮ้ยเวเนี้ยเราชอบหรือเปล่านะคะการขายของออนไลน์นะคะมันมีแพลตฟอร์มหลายแพลตฟอร์มด้วยกันที่เราอะสามารถที่จะลองนะคะลองแล้วก็ลองในที่เนี้ยมันเป็นธุรกิจที่แบบว่าว้าวมากๆเลยนะคะคือการลองขายออนไลน์ทุกวันนี้มันคือมันฟรีอะนะมันฟรีเพียงแค่เราอะศึกษานะคะแล้วก็สร้างหน้าร้านตัวเองนะคะลองนะคะลองสร้างเพจดูก่อนนะคะแล้วก็ลองโพสต์ขายสินค้านะคะลองออกมาไลฟ์สดลองออกมารีวิวนะคะเออลองดูว่าเวสินค้าตัวเนี้ยนะคะมันใช่ทางของเราไหมมันใช่แนวของเราไหมลองขายที่เพจลองขายที่ Facebook ส่วนตัวนะคะแล้วก็ไปลองขายที่ Shopee Lazada นะคะหรือว่าลองขายตามแพลตฟอร์มต่างๆนะคะที่หลายๆคนเนี่ยเขาเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะหลายๆแพลตฟอร์มอะที่เขาขายกันลองเวตัวเองดูก่อนข้อสองก็คือการทำสม่ำเสมอค่ะนะคะทำสม่ำเสมอนะคะแล้วก็ทำสม่ำเสมอนะคะแล้วก็ข้อสามต่อเลยนะคะก็คือมีไอเดียนะคะมีไอเดียพัฒนานะคะวิธีการลงมือทำใหม่ๆนะคะวันนี้ถ้าเกิดว่าเราอ่ะชอบในสิ่งที่เราจะทำนะคะแน่นอนค่ะเราจะทำในสิ่งนั้นน่ะยืดยาวนะคะเราจะทำในสิ่งนั้นยืดยาวแล้วเราก็จะมีไอเดียในการต่อยอดนะคะธุรกิจของเราต่อไปนะคะ